ค่ะและสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องนั่งทำงานเป็นระยะเวลานานๆและชอบนั่งเอาขาซุกเข้าไปข้างในเก้าอี้แบบนี้เลยนะคะเนาะแล้วมีอาการปวดตรงบริเวณน่องนะคะข้อพับข้อเข่าหรือว่ามีอาการเจ็บตรงฝ่าเท้านะคะก็วันนี้กิ๊กจะมีท่าที่จะบรรเทาสำหรับอาการเหล่านี้นะคะเรามาเริ่มออกกำลังกันเลยดีกว่าเนาะสำหรับท่านี้นะคะกิ๊กจะแนะนำให้ทุกท่านทำในท่านั่งนะคะเราก็ต้องหาอุปกรณ์เพิ่มเติมอีกหนึ่งชิ้นก็คือเก้าอี้เตี้ยเล็กๆนะคะอาจจะเป็นเก้าอี้ซักผ้าตัวน้อยๆก็ได้นะคะเอามาวางไว้ด้านหน้าจากนั้นเนี่ยเราก็จะยกขาข้างที่ปวดหรือตึงนะคะขึ้นมาวางบนสเต็ปแบบนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยเราจะค่อยๆกระดกข้อเท้าขึ้นจนรู้สึกตึงน่องเล็กน้อยนะคะ แล้วเราก็จะค่อยๆนะคะ ก้มตัวไปช้าๆนะกระดกข้อเท้าค้างไว้พอรู้สึกตึงตรงบริเวณน่อง ใต้ข้อพับเข่านะคะหรือบางคนอาจจะตึงไปถึงก้นเลยนะก็ค้างไว้นะคะแล้วค่อยๆผ่อนกลับผ่อนปลายเท้าลงผ่อนตัวกลับแบบนี้นะคะนับเป็นหนึ่งครั้ง เราจะค่อยๆทำไปแบบนี้นะคะให้ครบสิบครั้งเลยนะคะเนาะทำเท่านี้นะคะเพียงวันละ สองถึงสาม ครั้งนะคะก็จะบรรเทาอาการปวดตรงบริเวณน่องข้อพับเข่าปวดก้นเผลอๆอาจจะบรรเทาอาการปวดหลังได้ด้วยนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ทำแล้วเนี่ยอาการกลับเป็นหนักขึ้นหรือถ้าทำแล้วเนี่ยอาการปวดหลังเป็นมากขึ้นมีอาการปวดร้าวลงขามากขึ้นต้องหยุดทำเลยนะคะแล้วก็ไปปรึกษานักกายภาพบำบัดหรือว่าแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ก็สำหรับท่านใดนะคะสนใจนะคะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่ศุลีพรคลินิกกายภาพบำบัดนะคะที่เพจ Facebook ของศุลีพรคลินิกกายภาพบำบัดหรือที่ ไลน์ Official นะคะหรือจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง สี่ นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ